ครับสวัสดีนะครับอยู่กับชูลูกอีสานแบ้คโฮซิ่งครับ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะ ย้ายมาอยู่บ้านนะ เดี๋ยวพามาดู ไอ้เหงือกเจ้าเงินล้านหน่อย เรียกว่าหูช้าง ได้อะไรยาย
หมูก็ไม่หยังมั้ง
หมูบด ไปตรงนี้แหละยายเดี๋ยวผมถือไปไปตรงนี้ ครับ ตัวนี้ฮะ มาดูเหล็กกันหน่อย นี่ มันไม่เต็มนะ งัดครั้งเดียวครับ อ๋อเราหาย อันนี้หมูอะไร <laughs> ยายเอาให้ หมู
หมูสับ
อืม เนาะ เอาละใครนอนรถกระบะนี่ ไม่รู้ว่าจะมีงานอีกหรือเปล่าครับยังไม่รู้ครับ โอ้ ขนดินแต่เช้าเลย สุดยอดเลยครับ รังเลยนะรถนะ ตูดตีดตูดตีด เดี๋ยวจะไปซื้อลูกยางตัวนี้ครับ ขาดรุ่งริ่งหมดแล้ว โอ้ตายตาย มันจะปัดไม่สะอาดนะ จะมีขาย ลูกยางตัวนี้ครับ จอดตากแดดครับเห็นไหม จางหมดแล้ว ซื้อเปลี่ยนใหม่หมดเลยพ่อ ดูสระที่ผม ขุดอยู่หน้าบ้านครับ รกแล้ว โอ้น้ำก็ใส ทำไมน้ำมันใสแปลกๆใสปิ้งเลยนะ ตอนแรกตอนขุดมันไม่ใสนะครับ อันนี้มันใสแล้ว วันนี้ถ้าไม่ได้ทำอะไรผมจะเอารถไปล้างนะ ล้างเขาหน่อยครับ ขับจน ไม่ได้ซ่อมบำรุงอะไรเลย <laughs> ตอนนี้หลุดแล้วนี่ เนี่ย อืมจะอยู่ยังไง ต้องหาน็อตมาใส่ครับตัวนี้ ไปดูน็อตดิมีหรือเปล่า ผมเห็นน็อตแถวนี้แหละ โอ้ น็อตนี่เลยนะ แตกกระจุยหมดครับ ไม่รู้โดนอะไรนะ <coughs> เพราะรถคันนี้จะขับเข้าแต่ป่าแต่ดงครับ ค่อนข้างที่จะ รักษายากอยู่ ไม่ได้จอดอยู่แต่ในบ้านนะครับ ซื้อมาขับครับ <laughs> แต่เขาก็ ซื้อมาขับเหมือนกันนะแต่รถเขาไม่เป็นไรนะ แต่รถผมเขาซื้อมามุดป่า สายมุดครับ โอ้ย เย้น้ำมันผมขับตั้งหลายรอบแล้วนะ เมื่อคืน ย้ายมาขึ้นเขา โอ้แต่แรงมากเลยนะแต่ขึ้นไหวครับแต่ มันขึ้นเขาก็ธรรมดาเนาะเครื่องเล็ก ถ้าเครื่องใหญ่อะ มันจวดอยู่แล้ว เอาสำหรับทริปนี้บ๊ายบายครับรอชมว่าจะไปไหนนะครับสวัสดีครับ